อุปกรณ์ความปลอดภัยภายในอาคาร โกดัง คลังสินค้า และแนวทางที่หลักสากลโลกใช้ โดยที่เราจะแบ่งเป็น 3 part คือ 1. สิ่งที่ควรรู้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย 2. แนวทางการปฏิบัติ และ 3. 5 สแนวทางที่สากลโลกใช้ รอชมกันได้เลยค่ะ 1. ออกแบบคลังสินค้าให้มีลักษณะเหมาะสมตามการใช้งาน เช่น การจัดเก็บเป็นหมวดหมู่ พื้นที่การใช้สอย และความสะดวกในการหยิบ 2. อบรมพนักงานเรื่องความปลอดภัย แจ้งพนักงานให้ทราบโดยทั่วกัน เพื่อนำไปปรับใช้กับทุกคนให้ปลอดภัยยิ่งกว่า 3. Uniform ที่รัดกุม เช่น หมวก เสื้อสะท้อนแสง และรองเท้า safety โดยคำนึงถึงการใช้งานจริงในหน้างาน 4. มีระบบรักษาความปลอดภัยในระดับที่เหมาะสม เช่น กล้องวงจรปิด ป้ายเตือน ที่ชี้แนวทางปฏิบัติให้กับพนักงาน 5. ตรวจสอบคุณภาพของสินค้าที่วางอยู่ในชั้นวางโกดังอยู่เสมอ เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในคลังกับตัวพนักงาน 6. ระบบป้องกันแมลงภายในคลังสินค้า เพื่อจัดการกับปลวกหรือแมลงศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้สินค้าของคุณเสียหาย แนวทางการปฏิบัติและอุปกรณ์ความปลอดภัยภายในอาคาร โกดัง และคลังสินค้า 1. การใช้รถโฟล์คลิฟต์ 25% ของอุบัติเหตุเกิดจากรถโฟล์คลิฟต์ที่ชนพนักงาน หรือ shelf สินค้าพังเสียหาย เราแนะนำใช้งานไฟกระพริบติดรถโฟล์คลิฟต์ชนิดมีไฟ และมีเสียงเตือนจะสามารถช่วยคุณได้ทันที 2. การใช้งานสายพานลำเลียง มือเข้าสายพานสินค้าหล่นระหว่างเคลื่อนย้ายอาจเกิดขึ้นได้ ดังนั้นคุณควรมีรั้วตาข่าย ระบบหยุดอัตโนมัติ และป้ายเตือนไว้ใช้งานนะคะ 3. การยกของหนักเป็นเหตุหลักที่ทำให้พนักงานบาดเจ็บ ดังนั้นเราควรมีเครื่องผ่อนแรงช่วย เช่น รถเข็น หรือเข็มขัดพยุงหลัง 4. อันตรายจากสารเคมีภายในคลังสินค้า ป้ายเตือน ป้ายห้าม เช่น ป้ายการแนะนำการสวมใส่อุปกรณ์ก่อนเข้าพื้นที่อันตราย 5. จุดโหลดสินค้า ยางกันกระแทก ยางกั้นล้อ คือสิ่งที่ควรมี หลักๆ คือ เพื่อป้องกันความเสียหายต่อรถที่มาเทียบท่า และตัวอาคาร 6. บริเวณจัดเก็บสินค้า จัดวางสินค้าให้ไม่แน่นเกินไป และมีตัวช่วยในการป้องกัน หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่น ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ หรือถังดับเพลิง 7. พื้นลื่น แก้ปัญหาได้โดยการจัดตารางในการทำความสะอาด หรือใช้รองเท้าเฉพาะในบางพื้นที่ 5 ส แนวทางที่สากลโลกใช้ สอที่ 1 สสาง คัดแยกสิ่งของที่จำเป็นและกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกสอที่ 2 สะดวก จัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบหมวดหมู่ ให้ง่ายต่อการนำไปใช้และจัดเก็บสอที่ 3 สะอาด พื้นที่ อุปกรณ์ รวมไปถึงเครื่องจักรสอที่ 4 สุขลักษณะ โดยรักษา 3 สอแรกให้ดี ก็มีสุขลักษณะที่ดีแล้วค่ะ และสอที่ 5 สร้างนิสัย ตั้งมาตรฐานในคลังสินค้า ที่ทุกคนต้องปฏิบัติกับการตรวจเช็คที่สม่ำเสมอ ก็สามารถสร้างนิสัยได้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับอุปกรณ์ความปลอดภัยในอาคาร โกดัง และคลังสินค้าที่เรานำเสนอไป เพื่อนๆดูแล้วอย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หากคุณไม่อยากพลาดคอนเทนต์ให้ความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบาย